ขอเจริญพรท่าน สาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้ร่วมกันสละเวลามาเพื่อ ทำบุญออนไลน์กับกิจกรรมของทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่งทุกคนทุกท่านนะครับ เนื่องจากวันนี้ก็ถือว่าเป็น วันศุกร์อีกหนึ่งวาระที่เราจะได้มีเวลามาร่วมกันประกอบเสริมสร้างบำเพ็ญสิ่งอันเป็นกุศลสาระให้กับชีวิตของเราทุกคนทุกท่าน สำหรับในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันธรรมัสสวนะ ก็คือเป็นวันพระ ตามปฏิทินจันทรคติ ซึ่งตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ซึ่งจริงๆแล้ว ตามปฏิทินจันทรคติ ใน เกี่ยวกับศาสนาพุทธ ก็จะกำหนดให้มีวันธรรมัสสวนะ เริ่มต้นมาตั้งแต่ครั้งสมัยพุทธกาล ก็คือสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี่ยังทรงพระชนชีพอยู่ ก็กำหนดให้วัน แปดค่ำ ก็ดีวันสิบห้าค่ำก็ดี ของทุกๆสัปดาห์ เป็นวันธรรมัสสวนะก็คือการปฏิบัติธรรมฟังธรรม ซึ่งในโอกาสวันศุกร์สุดสัปดาห์วันนี้ก็ถือว่า เป็นวาระโอกาสที่ดีเพราะว่าตรงกับวันพระด้วย ก็เป็นโอกาสอันเหมาะอันงดงามที่เราทุกคนในฐานะที่เป็น พุทธศาสนิกชนที่ดีเป็นพุทธบริษัท ก็จะได้สร้างกุศลกันต่อไป นอกจากนั้นในวันนี้ก็ยังถือว่าเป็นวันที่เป็นประเพณีอันงดงามของเราชาวไทยอีกหนึ่งวันก็คือตรงกับวัน ประเพณีลอยกระทง ซึ่งประเพณีลอยกระทงจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็น ประเพณีที่เป็นพหุวัฒนธรรม ก็คือเป็นวัฒนธรรมร่วมกันของหลายๆชนชาติ เราจะสังเกตว่า หลายๆประเทศก็มีการ ลอยกระทงในรูปแบบใกล้เคียงกับประเทศไทยเราอย่างนี้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนก็ดี ประเทศอินเดีย ประเทศลาว ประเทศประเทศเมียนมาหรือว่าเขมร ก็มีประเพณีการลอยกระทง แบบนี้ คล้ายๆกันเหมือนกัน เพียงแต่ว่าแตกต่างกันในแต่ละภูมิภาคแต่ละท้องถิ่นเนี่ยก็มีวัตถุประสงค์ ในการลอยกระทงแตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่น แม้กระทั่งในประเทศไทยของเราเองในแต่ละภูมิภาคเนี่ยก็มีความเชื่อ เกี่ยวกับการลอยกระทงแตกต่างกันไป ยกตัวอย่างเช่นทางภาคเหนือ เราก็จะเห็นว่าจะมีการลอยโคมไฟขึ้นไปบนท้องฟ้า จริงๆก็ ถือว่าเป็นการถวายเป็นพุทธบูชาในรูปแบบหนึ่งของ ภูมิภาคทางตอนเหนือของประเทศไทย ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นการบูชาพระเกศแก้วจุฬามณี ซึ่ง ประดิษฐานอยู่บนสวรรค์ ชั้นดุสิต ก็เลยมีการลอยประทีปโคมไฟต่างๆ เพื่อเป็นการบูชาต่อพระพุทธเจ้าในวันเพ็ญเดือนสิบสองนี้ แต่ว่า นักวิชาการต่างๆก็ได้ กล่าวเอาไว้เกี่ยวกับประเพณีลอยกระทงว่าจริงๆแล้ว สาเหตุหรือว่ามูลเหตุแห่งการลอยกระทงเนี่ย อาจจะมี มูลเหตุหรือว่ามูลฐานต่างๆเนี่ย มาจาก เป็นคติของชนชาติต่างๆที่ อาศัยการ กสิกรรมเป็นหลัก ก็คือมีอาชีพที่เกี่ยวกับการเพาะปลูก การกสิกรรมต่างๆเป็นหลัก เพราะว่าในการประกอบอาชีพกสิกรรมการเพาะปลูกต่างๆเนี่ยต้องอาศัยน้ำเป็นปัจจัยหลักในการเพาะปลูกเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีขึ้น หลังจากหมดฤดูฝนไปแล้ว ก็จะได้ ผลผลิตต่างๆออกมา ซึ่งก็จะได้ ผลผลิตแรก ซึ่งก็จะใกล้เคียงกับในช่วง นี้พอดี ก็คือในช่วงประมาณเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสอง ชาวบ้านที่ประกอบอาชีพกสิกรรมกสิกรต่างๆก็จะได้นำผลผลิตของตนของตนเนี่ยมาเซ่นสรวงบูชาต่อเทวดาที่ตนนับถือบ้างก็ดีหรือนำไป ถวายเป็นทาน แด่ พระสงฆ์ในเขตบวรพระพุทธศาสนาก็ดีแล้วแต่ความเชื่อของตนของตนซึ่งก็ตรงกันกับในช่วงนี้ที่เราจะสังเกตได้ว่า น้ำในแม่น้ำเนี่ยก็จะหลาก เต็มตลิ่งบริบูรณ์ให้เราได้เห็นในทุกๆที่ ก็เลยชาวบ้านหรือว่าประชาชนทั่วๆไปก็เลยถือว่าช่วงนี้เนี่ยก็ควรจะเป็น ประเพณีที่เราจะได้ บวงสรวงต่อเทวดาแห่งสายน้ำที่ได้ ช่วยเหลือการเกษตรของตนของตนเนี่ยให้ได้ผลผลิตที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป จึงได้มีการจัดเตรียมข้าวของต่างๆไม่ว่าจะเป็นธูปเทียนเครื่องหอมหรือว่าสิ่งของสวยงามเนี่ย ประดับประดาตกแต่งเป็นกระทงแล้วนำไปลอยในแม่น้ำในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองหรือว่าในวันเพ็ญกลางเดือนสิบสองนี้ แล้วก็เป็นประเพณีวัฒนธรรมที่มีสืบต่อกันมาในหลายๆชนชาติรวมถึงในประเทศไทยเราด้วย ซึ่งก็จะผนวก เป็นประเพณีที่ผนวกเข้ากับความเชื่อ แล้วก็เกี่ยวกับศาสนาของแต่ละพื้นที่ของแต่ละท้องถิ่นด้วยอย่างเช่นในประเทศไทยของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีการ ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนาเป็น ศาสนาที่มีประชากรของ คนไทยส่วนมากเนี่ยให้ความยอมรับนับถือเป็นจำนวนมาก ก็เลยผูกเอาความเชื่อเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเข้ากับการลอยกระทงกับประเพณีการลอยกระทงนี้ไปด้วยเพื่อเป็นการ น้อมถวายเป็นพุทธบูชาก็ดี เพื่อเป็นการบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีที่กล่าวไปเบื้องต้นแล้วก็ดีหรือเพื่อเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทที่พระพุทธเจ้าได้เคยประทับไว้เมื่อเสด็จลงไปยังนาคพิภพ แล้วก็มีการลอยประทีปกันไปใน ช่วงฤดูเทศกาลนี้สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน แต่ว่าเมื่อยุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงไป ในสมัยนี้เนี่ยก็เป็นยุคของเทคโนโลยีเป็นส่วนมากเรื่องของการประกอบอาชีพกสิกรรมการเพาะปลูกต่างๆเนี่ยก็อาจจะ มีความสำคัญลดน้อยถอยลงไป แต่ว่าวัฒนธรรมประเพณีการลอยกระทงต่างๆก็ยังมีแต่ว่าก็จะมีให้เห็นในรูปแบบของงานรื่นเริงสนุกสนานในการสมโภช อย่างนี้เป็นส่วนมาก ซึ่ง เราก็ควรที่จะให้ความสำคัญกับประเพณีอันงดงามอย่างนี้เพราะถือว่า ต่างชาติก็ให้ความสนใจในวัฒนธรรมประเพณีอันงดงามแบบนี้ของ ชนชาติไทย เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะช่วยกันรักษาสืบต่อประเพณีให้มีความงดงามแล้วก็บอกต่อกับชนรุ่นหลังไม่ว่าจะเป็นนักเรียน ที่ถือว่าเป็นเยาวชนที่เป็นกำลังของชาติให้ได้รักษาประเพณีอันงดงามนี้ไว้เพื่อไม่ให้เปลี่ยนไปในทิศทางอันไม่เหมาะสมในปัจจุบันที่เราก็อาจจะพอได้เห็นได้ทราบกันมาบ้าง เพราะฉะนั้นในโอกาสสำคัญนี้ซึ่งเป็นโอกาสอันสำคัญหลายๆอย่างดังที่อาตมาภาพพูดมาแล้วไม่ว่าจะเป็นตรงกับเทศกาลวันลอยกระทงก็ดีหรือว่าวันนี้เป็นวัน ธรรมัสสวนะหรือว่าการฟังธรรมปฏิบัติธรรมก็ดีอาตมาภาพก็จะขอนำเอาหลักธรรมต่างๆมาอธิบาย ปกิณกธรรมต่างๆที่พระพุทธเจ้าได้แสดงเอาไว้เนี่ย นำมาเผยแพร่ นำมา อธิบายเพื่อให้สาธุชนได้รับเป็นความรู้เอาไว้ประดับ ในการดำรงชีวิตของเราเพื่อให้ประสบความ เจริญรุ่งเรืองในชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไป ซึ่งสำหรับหลักธรรมที่อาตมาภาพจะนำมาเสนอในวันนี้ก็เป็นหลักธรรมที่อาตมาภาพเชื่อว่า หลายๆคนหลายๆท่านในที่นี้เนี่ยเมื่อพูดถึงหลักธรรมนี้แล้วก็น่าจะ มีความเข้าใจมีความคุ้นเคยกันดีนั่นก็คือหลักธรรมที่ชื่อว่าอิทธิบาทสี่ อิทธิบาททั้งสี่ประการน่าจะเป็นหลักธรรมที่หลายๆคนหลายๆท่านมีความคุ้นเคย เราคงได้ยินได้ฟังมากันกันตั้งแต่ขณะที่เรา เรียนตั้งแต่ชั้นประถมชั้นมัธยมมาก็คงจะได้ยินหลักคำสอนอิทธิบาทสี่นี้กันมาบ้าง หากถามว่าอิทธิบาทสี่นั้นประกอบด้วยหลักธรรมอะไรบ้างทั้งสี่ประการอาตมาภาพก็เชื่อเช่นเดียวกันว่าหลายๆท่านก็คงตอบได้อย่างแน่นอนก็คือประกอบด้วยฉันทะ วิริยะ จิตตะและวิมังสา แต่ด้วยความเป็นหลักธรรมที่เรามีความ คุ้นเคยมีความได้ยินได้ฟังกันมาบ่อยๆแต่บางครั้งอาจจะ ละเลยไม่ทราบถึงความหมายที่แท้จริงแล้วก็ไม่รู้ถึงวิธีการนำไปประยุกต์ใช้นำไปปฏิบัติเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าได้แสดงมอบเอาไว้ให้ พุทธศาสนิกชนทุกท่าน ได้นำไปใช้เพื่อให้เกิดความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตสืบต่อไป ก่อนที่จะอธิบายในแต่ละหัวข้อว่าหลักธรรมเกี่ยวกับอิทธิบาทสี่นั้นประกอบอะไรประกอบไปด้วยหลักธรรมอะไรบ้าง อาตมาภาพก็ต้องขอเริ่มที่ความหมายของคำว่าอิทธิบาทสี่ก่อน ความหมายของคำว่าอิทธิบาทสี่หมายถึง แนวทางหมายถึงหนทางที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จสมความประสงค์ที่เราได้ตั้งไว้ ก็เป็นคำภาษาบาลีที่แบ่งออกเป็นสองคำก็คือคำว่าอิทธิกับคำว่าปาทะ คำว่าปาทะหรือว่าคำว่าบาทนั้นหมายถึงทางเดินหมายถึงแนวทางวิธี ปฏิบัติ ส่วนอิทธินั้นหมายถึงความสำเร็จ เมื่อนำสองคำมาสนธิ สมาสรวมกันแล้วเนี่ยก็จะมีความหมายว่า หลักธรรมที่เป็นหนทางนำเราไปสู่ความสำเร็จสมความประสงค์ที่เราตั้งใจเอาไว้ได้ เพราะฉะนั้นหลักธรรมในหัวข้อของอิทธิบาทสี่เนี่ยมีจุดมุ่งหมายก็คือสร้างความสำเร็จให้กับเราท่านทุกคน ความสำเร็จในที่นี้ก็ ความสำเร็จของแต่ละคนเนี่ยถือว่าเป็นจุดมุ่งหมายที่แตกต่างกันไป บางคนอยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียนก็อยากที่จะประสบความสำเร็จในการศึกษา เล่าเรียนของเราให้ประสบความสำเร็จดังที่เราได้ตั้งใจไว้อยากมีผลสอบที่ดีอยากมีความรู้ความเข้าใจที่เพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะได้นำไปเป็นประสบการณ์การนำไปใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคตของเรา หรือบางคนอยู่ในช่วงของวัยการ ทำงานการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆหลักธรรมอิทธิบาทสี่ก็จะช่วยทำให้งานที่เรากำลังทำอยู่ประสบความสำเร็จได้โดยไม่ยาก เพราะฉะนั้นหากเราหวังความสำเร็จในเรื่องใดๆก็แล้วแต่ หลักธรรมที่จะช่วยสนับสนุนให้เราก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ ก็คืออิทธิบาทสี่ ทีนี้เรามาดูกันว่า อิทธิบาทสี่นั้นประกอบไปด้วยองค์หลักธรรม อะไรบ้างซึ่งอย่างที่บอกไปในเบื้องต้นว่ามีอยู่ด้วยกันสี่ประการก็คือฉันทะวิริยะจิตตะและวิมังสา มาดูกันทีละหัวข้อ กล่าวถึง ฉันทะก่อนเป็นอันดับแรก ฉันทะเป็นคำภาษาบาลี แปลเป็นภาษาไทยก็คือความรักความชอบใจในสิ่งที่เราทำ การที่เราจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ได้ดี ต้องประกอบจากเป็นสิ่งที่เรามีความสนใจ เป็นเรื่องที่เราชอบ เป็นเรื่องที่เรามีความศรัทธาต่อสิ่งนั้น เราจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งนั้นเนี่ยได้ดีก็เพราะว่าเรามีความชอบ มีความสนใจ มีความใส่ใจเรื่องเหล่านั้นเป็นพิเศษ หากเรามีฉันทะในการงานหน้าที่ต่างๆ หากพูดถึงเรื่องการเรียนหนังสือ ก็อย่างเช่นเราอาจจะชอบวิชาใดวิชาหนึ่งเป็นพิเศษ อย่างเช่น วิชาวิทยาศาสตร์ วิชาคณิตศาสตร์ หากเรามีความชอบในเรื่องเหล่านี้ เราก็จะมีความสนใจ มีความใส่ใจที่จะตั้งใจศึกษา ค้นคว้าข้อมูลต่างๆเพิ่มเติม จนทำให้เรามีความรู้ มีความเข้าใจในศาสตร์สิ่งใดสิ่งหนึ่ง อย่างถูกต้องชัดเจน และด้วยความรักความชอบในสิ่งนั้นนั่นเอง บางคนมีความรักความชอบไม่เหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่เราจะทำได้ดีเนี่ย แน่นอนว่าต้องเป็นสิ่งที่เราให้ความสนใจ บางคนอาจจะชอบเพาะปลูกต้นไม้ อย่างเช่นในช่วงนี้เราจะเห็นได้ว่าการเพาะปลูกต้นไม้ที่เป็นกระแสดังอยู่ตอนนี้ก็คือต้นไม้ที่มีสีด่าง การเพาะบอนสีด่างก็ดี ต้นกล้วยด่างก็ดี หากเรามีความชอบมีความสนใจในการเพาะปลูกขยายพันธุ์ต้นไม้ แล้วเราสามารถนำมันมาผสมพันธุ์เพื่อให้ออกมาได้ผลผลิตที่สวยงาม ก็สามารถที่จะสร้างรายได้มหาศาลให้กับเราได้เลยทีเดียว บางต้นเนี่ยมีมูลค่าเป็นหลักล้าน เป็นหลักแสน เป็นหลักหมื่น ก็มี ก็ถือว่าเป็นช่องทาง เป็นอาชีพของเราได้ บางคนชอบที่ทำอาหาร ชอบทำกับข้าว ชอบปรุงอาหาร เราก็อาจจะเลือกอาชีพที่เกี่ยวกับสิ่งที่เราชอบก็คืออาจจะค้าขายอาหารก็ดี ไปเป็นเชฟ ปรุงอาหารตามร้านอาหารต่างๆก็ดี หากเราทำสิ่งนี้สิ่งที่เราชอบด้วยความพอใจด้วยความตั้งใจที่เรามีแล้วเนี่ย เราจะทำสิ่งนั้นได้ดี จึงถือว่าฉันทะหรือความชอบความรักในสิ่งที่เราจะทำเนี่ย เป็นสิ่งที่มีความสำคัญเป็นอันดับแรกที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จได้โดยไม่ยาก อันนี้คือหลักธรรมของอิทธิบาทสี่ข้อที่หนึ่ง คือจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีความรักมีความชอบในสิ่งนั้น หากว่า แต่ว่าแน่นอนว่าโดยปกติแล้วเนี่ย อาตมาภาพเชื่อว่าในขั้นตอนของการทำงานทั้งหมดในกระบวนการทั้งหมดเนี่ย จะให้เป็นกระบวนการที่เราถูกใจทั้งหมด ก็คงเป็นไปไม่ได้ แต่เราก็ต้องรู้จักปรับปรุงปรับตัวเองให้เหมาะสมกับงานที่เราได้ทำ ถึงแม้ว่าเราจะประสบกับความเหนื่อยบ้าง ความท้อแท้บ้าง ก็อย่าหวั่นไหวกับสิ่งเหล่านี้ เราตั้งใจไป ให้พยายามนึกไว้ว่า หากเรายิ่งทำสิ่งใดมากขึ้นมากขึ้น ก็ทำให้เราเก่ง ในสิ่งนั้นมากขึ้นมากขึ้น เช่นเดียวกัน ยังมีอีกหลายคนที่ไม่ได้รับโอกาสที่จะได้ประกอบอาชีพหรือทำในสิ่งที่เรารัก เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสที่ทำในสิ่งที่เรารักแล้วเนี่ย เราก็ควรจะทำสิ่งนั้นให้เต็มที่เช่นเดียวกัน ในฐานะที่เรามีโอกาสมากกว่าคนอื่น เราจะสังเกตได้ว่า ในช่วงนี้เนี่ยบัณฑิตที่จบใหม่ มีอีกมากเป็นหมื่นเป็นแสนคนที่ตกงาน ไม่มีอาชีพรองรับ เพราะฉะนั้นหากเรามีอาชีพที่เรารักที่เราชอบทำอยู่แล้วก็ควรจะทำให้เต็มที่ แล้วก็ปรับใจให้ เหมาะสมกับงานที่เราได้รับมอบหมายด้วยเช่นกัน อันนี้คือประการที่หนึ่งคือฉันทะความพอใจความรักในสิ่งที่เราจะทำ ประการที่สอง ของอิทธิบาทสี่ที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จก็คือ วิริยะ คำว่าวิริยะ เป็นภาษาบาลี แปลเป็นภาษาไทยก็คือความเพียรพยายาม เมื่อเรามีความรักความชอบในสิ่งที่เราทำแล้วเนี่ย เราก็ต้องมีความพยายาม ทำสิ่งนั้นเนี่ย จนประสบความสำเร็จด้วย เพราะฉะนั้น ความเพียรพยายามเนี่ยจึงถือว่าเป็นหลักธรรมที่สนับสนุนคอยประคับประคองหน้าที่การงานของเราให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี แต่ว่า หลักธรรมของความภาคเพียรพยายามนั้นก็ต้องประกอบควบคู่ไปกับความอดทนอดกลั้น ต่อความยากลำบากในหน้าที่ที่เราประสบพบเจอด้วย ถึงจะสนับสนุนให้ความเพียรพยายามเนี่ย ไปจนถึงสุดทางได้ก็คือประสบความสำเร็จ บางครั้งการทำงานอาจจะประสบกับปัญหาอุปสรรคต่างๆบ้าง เราก็ต้องประกอบกับความกล้าหาญในจิตใจ รู้จักกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าฝ่าฟันปัญหาอุปสรรค ไปได้โดยไม่ท้อถอย ด้วยความรักและความชอบในงานที่เราทำประกอบกับความเพียรพยายามขยันหมั่นเพียรทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดต่อไปเรื่อยๆอย่างไม่หยุดยั้ง ก็จะนำเราไปสู่ความสำเร็จอีกประการหนึ่งเช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือประการที่สองของอิทธิบาทสี่ก็คือวิริยะความภาคเพียร ซึ่งต้องอาศัยความอดทน อาศัยความกล้าหาญ ในการตัดสินใจต่างๆในการต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาที่เราพบเจอด้วยจึงจะช่วยให้วิริยะความภาคเพียรเนี่ยสำเร็จผลดีมากยิ่งยิ่งขึ้นไป ต่อมาหลักธรรมประการที่สามในอิทธิบาทสี่ก็คือจิตตะ จิตตะในที่นี้เป็นภาษาบาลีหากแปลออกมาเป็นภาษาไทยแล้วก็คือความ ตั้งใจ ความใส่ใจความที่เรามีจิตใจจดจ่อกับงานกับสิ่งที่เราทำกับหน้าที่ที่เราได้รับ มอบหมายให้ดีที่สุด การที่เรามีจิตใจจดจ่อการที่เรามีความตั้งใจ มีความใส่ใจมีความสนใจในงานที่เราทำเนี่ยจะทำให้เราเป็นคนมีความรอบคอบมีความละเอียดถี่ถ้วน ในการทำงานให้ประสบความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้น จิตตะหรือความใส่ใจเอาใจใส่ในหน้าที่การงานของเรานั้นก็ต้องประกอบไปด้วยความมีสติ คือระลึกได้ อยู่ตลอดเวลาว่าเรากำลังทำสิ่งใดอยู่ ไม่ว่าเราจะทำจะคิดจะพูดอะไรก็ขอให้สนับสนุนกับงานที่เราทำ อย่ามีใจวอกแวกขาดสติขาดสมาธิในขณะทำงานเพราะมันจะทำให้เป็นช่องของความไม่ประมาทของความประมาท เกิดขึ้นได้ หากเราขาดสติขาดสมาธิไม่มีใจจดจ่อไม่ใส่ใจต่องานที่เราทำเนี่ย มีความละเลยต่อหน้าที่ที่เราปฏิบัติก็จะทำให้หน้าที่การงานที่เราได้รับผิดชอบที่เราได้รับมอบหมายมาเนี่ย ไม่ไปสู่ความสำเร็จนั่นเอง ก็คือการทิ้งงานต่างๆเอาไว้กลางคันแบบนี้ถือว่า เป็นสิ่งที่ ไม่ถูกต้องเหมาะสม และไม่มีวันที่เราจะไปสู่ความ สำเร็จได้เลย และแน่นอนว่าถ้าหากว่าเราขาดความรอบคอบขาดความใส่ใจขาดสติในการทำงานแล้ว ก็จะทำให้เราเกิดความขาดสติ คือมีความประมาท อาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่างๆขึ้นกับชีวิตเราก็ได้ เพราะความประมาทถือว่าเป็นช่องทางที่ก่อให้เกิดความเสียหายในแนวทางต่างๆ งานที่เราทำอาจจะเกิดความเสียหายได้ ทำไปแล้วไม่มีสติหลงลืม ก็ต้องกลับไปแก้ใหม่ กลับไปทบทวนใหม่ ทำให้งานที่ได้รับมอบหมายนั้นเสร็จสิ้นช้าลง ไปกว่าเป้าหมายที่เราได้ตั้งไว้อีก อันนี้คือประการที่สามของอิทธิบาทสี่ก็คือจิตตะ ความใส่ใจ ความตั้งใจ ความมีใจจดใจจ่อต่องานที่เราได้รับมอบหมายและงานที่เราได้ทำ ประการที่สี่ประการสุดท้าย ของอิทธิบาทสี่ คือหนทาง แนวทางหรือหลักธรรมที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จก็คือ วิมังสา คำว่าวิมังสาหมายถึงการรู้จัก ทบทวนสิ่งต่างๆที่เราได้ทำ ว่า เป็นสิ่งที่เหมาะสมถูกต้อง มีสิ่งใดที่ ขาดตกบกพร่องไปบ้างเราจะได้รู้จักปรับปรุงแก้ไข การงานที่เราได้ทำเนี่ยดียิ่งยิ่งขึ้นไปก็คือการติดตามผลงานที่เราได้ทำนั่นเองว่าขณะที่เราทำนั้นมีปัจจัยอะไรที่ส่งเสริมสนับสนุนงานของเราให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีบ้างและมีปัจจัยอะไรที่คอยฉุดรั้ง ไม่ให้การงานที่เราได้รับมอบหมายมา ไปสู่ความสำเร็จเป็นอุปสรรคในการทำงานบ้างเราก็รู้จัก เรียนรู้รู้จักจดจำ หาข้อผิดพลาด ในการงานรู้จักหมั่นตริตรอง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของความรู้ก็ดีควรจะแสวงหาตรวจตราเพิ่มเติมมาเพื่อสนับสนุนการงานที่เราได้รับผิดชอบ ในเรื่องของการลงมือทำก็ดีควรจะ วางแผนมีการติดตามผลงานแล้วก็ดูแล ในทุกๆขั้นตอนของกระบวนการทำงานเพื่อให้การทำงานของเราเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ผลสำฤทธิ์ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นในส่วนของวิมังสาหรือการพิจารณาไตร่ตรอง หาข้อผิดพลาดต่างๆในการงานที่เราทำเนี่ยจึงเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการทำงาน คอยตรวจตราพิจารณาดูว่า งานนี้หากมัน ไม่ถูกต้องไม่สามารถไปสู่เป้าหมายได้เนี่ยเพราะขาดเหลือสิ่งใดบ้าง แล้วเราก็ปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นในการทำงานในโอกาสต่อๆไปเราก็จะได้พัฒนาทั้งตัวเองแล้วก็พัฒนาทั้งงานที่เราได้รับมอบหมายให้ดีมากขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็เหมือนกับเป็นขั้นตอนของการที่เราใช้ปัญญาพิจารณา อันนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่ คอยควบคุมให้การงานของเราเนี่ยอยู่ในกรอบอยู่ในหลักเกณฑ์อยู่ในเป้าหมายที่เราได้ ตั้งไว้ตั้งแต่แรกให้ไปสู่ความสำเร็จให้จงได้ เพราะฉะนั้นทั้งสี่หัวข้อไม่ว่าจะเป็นจิตตะเอ้ยขออภัยครับ ไม่ว่าจะเป็นฉันทะคือความรัก ในการงานสิ่งที่เราทำก็ดี ไม่ว่าจะเป็นวิริยะคือความภาคเพียรความขยันหมั่นเพียร ในการงานในหน้าที่ของเราก็ดี ไม่ว่าจะเป็นจิตตะคือความใส่ใจเอาใจใส่มีความรับผิดชอบต่องานที่เราได้รับมอบหมายก็ดีและสุดท้ายคือวิมังสาการตรวจตราพิจารณางานของเราว่าเรียบร้อยดีหรือไม่มีข้อผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่า หากเราปฏิบัติ ได้ครบทั้งสี่ข้อไม่ว่าเราจะได้รับงานการมอบหมายให้ทำหน้าที่ใดๆก็ตามอาตมาภาพเชื่อเหลือเกินว่า หลักธรรมทั้งสี่หัวข้อนี้จะสนับสนุนให้เราไปสู่จุดหมายตามที่เราได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ตั้งแต่แรก ได้สำเร็จอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นจึงขอฝาก หลักธรรมเหล่านี้เอาไว้เป็นแนวคิด แนวปฏิบัติ เพื่อที่เราจะได้ นำเอาหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าได้สอนเอาไว้เนี่ย นำมาปรับปรุงพัฒนาตนเอง แล้วก็นำไปคิดนำไปปฏิบัติ ให้ได้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดตามที่พระพุทธเจ้าได้ สอนเอาไว้นั่นเอง สำหรับวันนี้ก็ขอ ยุติการแสดงพระธรรมเทศนาซึ่งได้แสดงมาอย่างครบถ้วนตั้งแต่ต้นแล้วขอให้สาธุชนทุกท่านได้ นำกลับไปคิดพิจารณาแล้วก็นำไปปฏิบัติให้เกิดผลประโยชน์กับทุกๆคนอย่างแท้จริงครับอนุโมทนา